โครงสร้างมันดีเนี่ย มันก็จะงอกเงยทุกคน
จริงๆผมบอกกับสมาชิกสสในพรรคว่าถ้าคุณพูดคำว่าโครงสร้างเมื่อไหร่เนี่ยต้องโดนปรับเงินละ <laughs> เพราะว่าแปลว่าคุณกำลังไม่เข้าใจปัญหา
เพราะอะไรคะ
ถ้าปัญหามันอยู่ที่ไหนคุณตอบเลยว่ามันอยู่ที่อะไร
โอเค
เรื่องนี้อยู่ที่ทุนผูกขาดเหรอ
ค่ะ
เรื่องนี้อยู่ที่กฎระเบียบมีปัญหาพูดไปเลย
ถ้างั้นปัญหาเศรษฐกิจไทยอยู่ตรงไหนคะ
เรื่องไหนครับ
ปัญหาเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ไหนคะตรงนี้
เศรษฐกิจไทยถ้าเรื่องเดียวสูงสุดเลยก็คือการลงทุนที่น้อยเกินไป เศรษฐกิจ GDP เนี่ยนะครับ มันจะโตได้จากหลายอย่าง ของเราเนี่ยมักจะบวมด้วยการท่องเที่ยวกับบวมด้วยการบริโภค
ค่ะ
คือมันหนักด้านนี้แต่มันไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะมันเต็มเรียกว่ามันเต็มของมันแล้วแต่การลงทุนเนี่ยตอนที่เราโตดีๆ
เต็มแม็กแล้ว
ตอนยุค 1990 นะครับ การเติบโตมันจะประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้มันกลับมา 20 กว่า แล้วเราไม่เคยฟื้นกลับมาจากต้มยำกุ้งอีกเลย ดังนั้นถ้าเอาการลงทุนต่อ GDP นะครับ ประเทศอื่นในอาเซียนฟื้นกลับมาหมดแล้ว ถ้าเทียบกับต้มยำกุ้งเป็นเหมือนกับหมุดหมาย
ค่ะ
แต่ไทยยังไม่กลับมา แปลว่าอะไร
เพราะ
เพราะ 1 เงินทุนต่างประเทศไหลออกไม่ได้เข้ามาที่เราเหมือนเดิม 2 ประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีเงินนะครับ ในระบบธนาคารเนี่ยมีเงินล้นเหลือ แต่คนไม่อยากลงทุน
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร คุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่างนะครับ คุณต้องจ่ายใต้โต๊ะ 30% ใครจะอยากลงทุนครับ ทุนเทาเนี่ยมันทำให้เงินเหมือนน้ำ
ค่ะ
ตรงที่มันไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำ
อืม
เงินที่มันไหลจากที่สูงหมายความว่าคุณอยากลงทุนในนวัตกรรม คุณอยากทำอะไรที่มันแข่งกับโลกได้ แล้วคุณได้กำไรด้วยนะ
ค่ะ
แต่พอทุนเทามันมาคลืบคลานมาครอบครองเนี่ยคุณก็ทำอะไรที่มันง่าย เอา easy money ใต้โต๊ะจ่ายใต้โต๊ะได้เงินได้ทุนกำไร ได้โครงการมาก็ subcontract ไป กลายเป็นเงินมันไหลลงไปที่ต่ำลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นทุนเทามันเลยเป็นรากฐานของปัญหาเช่นเดียวกัน
ค่ะ หมายความว่า
ดังนั้น การถ้าต้องเลือกตัวเดียวที่มีปัญหาของเศรษฐกิจไทยที่จะไปต่อไม่ได้ มันคือทำยังไงให้คนรู้สึกอยากลงทุน ต่างชาติวันนี้นะครับ วันนี้ผมได้เจอกับสหพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นนะครับเขาขอเข้าพบกับพรรคประชาชนนะครับ
ใช่อาจารย์ค่ะค่ะ ค่ะ
คุยกันประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับคำที่สมาคมธุรกิจญี่ปุ่นพูดบ่อยที่สุด
คือ
คือคำว่า ความโปร่งใส และเขาพูดย้ำประมาณ 4-5 รอบ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีวิธีเรียกว่าสุภาพแล้ว
อันนี้คือคนที่มาลงทุนแล้วหรือว่าคนที่กำลังคิดจะมาลงทุนคะอาจารย์
คนที่ลงทุนอยู่เดิมนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมดเลยตั้งแต่กลุ่มที่เป็นธนาคารธุรกิจพลังงานธุรกิจรถยนต์นะครับเรียกว่าคนที่อยู่ในบริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยมานานแล้วมี
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
supply chain ยาวเนี่ยเขามาเรียกว่า แลกเปลี่ยนนโยบาย แต่คำที่เขาพูดบ่อยที่สุดที่เขาอยากเห็นในไทยกลับเป็นคำว่าความโปร่งใส ผมว่ามันสะท้อนอะไร ได้แล้วญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาอยู่ในไทยมานานเขาไม่เคยเจอปัญหาขาดความโปร่งใสเท่านี้ ฟังแล้วมันเจ็บนะครับ เพราะว่าคนพวกนี้
แต่ญี่ปุ่นนี่มารุ่นแรกๆตั้งแต่ยุค เปิดเสรีการค้าเลยใช่ไหมคะค่ะ
80 ยุคช่วงชัชวาล ครับครับ และเขาอยู่มานานแล้วเขาก็สองเรื่องที่เขามายกให้เราฟังนะครับหนึ่งก็คือเขารู้สึกว่าประเทศไทยไม่ค่อยรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ
อืม
เหมือนที่เคยเป็น เรามีแนวโน้มจะเอ็นเอียงเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปในภาวะสงครามการค้าแบบนี้
ค่ะ
ทำให้เขากังวล กับสองคือเขารู้สึกว่าขาดความโปร่งใสไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นเรื่องที่ คนญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าพูดแบบสุภาพระมัดระวังแล้ว แต่วันนี้ผมได้ยินคำว่าความโปร่งใส5รอบ
ค่ะ ถ้าเอาตัวอย่างเนี่ยพรรคประชาชน